ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดยอดเงินล่าสุด บัญชีนอทสงสัยทำไมเหลืออยู่แค่นี้ เปิดยอดเงินในบัญชีนอทกองสลากพลัสล่าสุดหลังถูกอายัด สงสัยเงินทำไมเหลือแค่นี้ สืบเนื่องจากกรณีที่นายสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภา ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับบัญชีเงินฝาก บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด ของนายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์หรือนอทกองสลากพลัส ที่มีการปล่อยให้เบิกถอนเงินออกไปจากบัญชีออมทรัพย์กว่า 316 ล้านบาท จนมียอดเงินคงเหลือติดบัญชีแค่หมื่นกว่าบาท ทั้งๆที่บัญชีดังกล่าวเป็นหนึ่งใน 8 บัญชีที่ DSI และปปง.ดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงิน พร้อมอายัดทรัพย์นั้น โดยพบว่ามีการโอนออกไปช่วงระหว่างวันที่ 29 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ 66 และปลายทางของเงินจำนวนดังกล่าว คือบริษัทไททัน คอมพิวตัลกรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทของนายแทนไทย ณรงค์กูล กรณีที่สว.ตั้งข้อสังเกตเช่นนี้ แหล่งข่าวระบุว่าอาจจะประสงค์ให้ DSI ช่วยติดตามเส้นทางการเงิน อย่างไรก็ตาม เบื้องต้นพบว่าเงินจำนวนกว่า 316 ล้านบาทถูกถอนออกไป และเหลือติดบัญชีเพียงหมื่นบาทเท่านั้น เป็นหนึ่งใน 8 บัญชีที่ถูกอายัด ซึ่งเป็นบัญชีในส่วนบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด คาดว่าวันที่ถูกถอนเงินไม่ใช่วันที่ 29 มกราคม เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุด อาจจะถอนระหว่างวันที่ 30 มกราคม ก่อนจะถูกอายัดเพียงวันเดียว หรืออาจเป็นช่วงเช้าของวันที่ 31 มกราคม ก่อนเวลา 12 นาฬิกา เพื่อโอนไปยังบุคคลใกล้ชิด แต่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ เพราะนายพันธวัฒน์เป็นเพียงหนึ่งในเครือข่ายเท่านั้น ยังมีนายทุนอยู่เบื้องหลังอีก ซึ่ง DSI มีข้อมูลบางส่วนแล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับบัญชีธนาคารทั้ง 8 บัญชี DSI สามารถอายัดแล้วร่วม 2 ล้านบาท แหล่งข่าวระบุอีกว่าสำหรับบัญชีต้องสงสัยที่เหลือจำนวนเงินเพียงหมื่นบาท เมื่อตรวจสอบย้อนหลัง พบพฤติการมีการใช้บัญชีเบิกถอนเงินสดเป็นประจำก่อนหวยออกทุกงวดอยู่แล้วตามปกติและเหลือติดบัญชีไม่มาก เพราะต้องถอนเงินสดมาหมุนเวียนในการซื้อขายลอตเตอรี่ สแกนลอตเตอรี่เข้าระบบ และลูกค้าต้องโอนเงินซื้อหวยเข้าบัญชีดังกล่าว จากนั้นก็ถอนเป็นเงินสดทำกิจการลงทุนอย่างนี้ทุกรอบ ซึ่งหากตรวจสอบย้อนหลัง พบว่าเป็นการทำแบบนี้ทุกครั้ง ไม่ใช่เกิดเป็นคดีแล้วถอนเงินสดออกมาจนผิดสังเกต ทั้งนี้บุคคลที่รับโอนเงินจากนายพันธวัฒน์อยู่ในเครือข่ายอาจถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฟอกเงินได้ ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนกำลังเร่งดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง และยังพบบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายราย ที่อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หากพยานหลักฐานพบความผิดเกี่ยวข้องชัดเจน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ